สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Stealth Garage นะครับ จะมารีวิวตัวจอ Android ของ ARES ตรงรุ่น Kia Carnival ตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2019 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวก่อน Minor Change หรือ Minor Change แล้วสามารถติดตั้งวิทยุตัวนี้ได้ โดยสามารถใช้งานระบบเดิมได้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นระบบ Android โดยที่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าติดตั้งจากทางร้านผมนะครับ จะมีแอปดูหนังดูซีรีส์ดูละครดูการ์ตูนให้นะครับ แถมไปให้ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือเราสามารถดูได้ทุกช่องเลยว่าอยากจะดูช่องไหน ไม่ว่าจะเป็นหนัง โดยที่ว่าหน้าจอตัวนี้เราสามารถใช้ปุ่ม Navi นี้ได้เลย เพราะว่าของเดิมที่มากับโรงงานนะครับ จะไม่สามารถใช้ได้ ทันทีที่ผมกดปุ่ม Navi เนี่ยก็จะเข้าสู่ Google Map โดยอัตโนมัติ แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือตัวจอสามารถแบ่งหน้าจอเพื่อแสดงผลอีกครึ่งหนึ่งเล่นวิดีโอระหว่างเราดู Google Map ไปด้วยได้ครับ ส่วน control พวงมาลัยนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย ส่วนการ control แอร์นะครับ แอร์แสดงผลทั้งหน้าและหลังนะครับ อันนี้แสดงผลแอร์ขวา อันนี้แอร์ด้านซ้ายนะครับ ถ้าเราต้องการจะดูแอร์หลังเนี่ยให้เรากดหน้าจอหนึ่งที มันจะโชว์หน้าจอแอร์มาแบบนี้นะครับ เราสามารถควบคุมอุณหภูมิแอร์ด้านหลังได้เลย ส่วนกล้องมองหลังนะครับ เราสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม เส้นรอบวงเลี้ยวเนี่ยก็คือใช้งานได้ปกติ แล้วก็สังเกตที่ด้านซ้ายของหน้าจอนะครับ จะมีรูปรถอยู่ด้านข้างเนี่ย จะแสดงเซ็นเซอร์ของด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยปกติจะโชว์บน iMID นะครับ ตอนนี้จะโชว์อยู่บนหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ